หกนาฬิกากับยี่สิบสามนาที นักวิ่งหญิงคนแรก วนกลับมาแล้วนะครับ นี่คือจุดกลับตัวของระยะฟันลัน ห้า กิโลเมตร นะครับ ปล่อยตัวทีหลัง ระยะ สิบจุดห้า กิโลเมตรนะครับ บรรยากาศคึกคักมากๆนี่คือ พื้นที่ สามแยกหนองจับเต่า เขาชีจันทร์นะครับ คึกคักมากๆบรรดานักวิ่ง ที่ลงทะเบียนร่วมรายการ วิ่ง มิตซูบิชิมอเตอร์ชาริตี้รันครั้งที่สี่ ปีนี้นะครับสองพันยี่สิบสาม สี่พันแปดร้อยท่าน คึกคักมากๆตอนนี้นักวิ่งวิ่งหญิง คนแรกระยะมินิมาราธอน วนกลับแล้วนะครับ อ่าคนแรกคนแรก เยี่ยมมากๆเยี่ยมมากๆนะครับคึกคักมากๆขอบคุณมากครับตากล้องครับ โอ้โห เธอแกร่งมากๆนะครับ นี่คือสีสันและบรรยากาศ บางช่วงบางตอนของงานวิ่ง มิตซูบิชิมอเตอร์ชาริตี้รันครั้งที่สี่ ที่สนาม สัตหีบ จุดปล่อยตัวอยู่ที่ ด้านหน้าวิหารเซียนนะครับลานอเนกประสงค์ด้านหน้าวิหารเซียน แล้วก็ ไปวน อ้อมด้าน วิ่งผ่านด้านหน้าองค์พระแกะสลักเขาชีจันทร์ก่อนแล้วก็ วน อ้อมด้านหลังองค์พระแกะสลักแล้วก็ออกมาโอ้โหบรรยากาศคึกคักมากๆนะครับนี่คือสีสันและบรรยากาศของงานวิ่งที่ มีผู้คนร่วมครึ่งหมื่นนะครับร่วมรายการ สุดยอดจริงๆ Mitsubishi Motor Charity Run สองพันยี่สิบสาม